สวัสดีครับ ในนามของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ผมขอส่งกำลังใจและขอขอบคุณคุณหมอและบุคลากร ทางการแพทย์ทุกท่าน ที่อุทิศตนทำงานอย่างหนัก ในขณะนี้เพื่อดูแลรักษา ผู้ป่วยและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยพร้อมเครือข่ายผู้ชำนาญ พนักงาน และครอบครัว ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะอยู่เคียงข้างคนไทย และสนับสนุนการทำงานของ คุณหมอและเจ้าหน้าที่โดยการมอบ เครื่องช่วยหายใจ ชุดป้องกันเชื้อโรค หรือ PPE รวมถึงหน้ากากอนามัย N95 ให้แก่โรงพยาบาล 6 แห่งใน 5 จังหวัดทั่วประเทศ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์โรคโควิด -19 จะคลี่คลายในเร็ววัน และด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่าย พวกเราจะข้ามผ่านช่วงเวลาอันท้าทายนี้ไปด้วยกัน ขอส่งกำลังใจ ให้พี่น้องชาวไทยทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยและสุขภาพ แข็งแรง ขอบคุณนะครับ